เทส กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเจอกันกับช่องป๋าพาปล่อยจอยวันนี้ มาไลฟ์ดึกมากๆเลยนะฮะ จริงๆตอนแรกคิดในใจว่าจะมาไลฟ์ดีไหมพอดี วันนี้เขาเรียกไง มีภารกิจค่อนข้างเยอะ <laughs> คือเมื่อกี้นั่งเคลียร์เกมหลายๆเกมก่อนที่แบบ จะมาเล่น เกม Wuthering Waves ปิดท้ายกันนะครับผม เกือบจะไม่ได้เล่นแล้วคือแบบ ตัวเขาเรียก ตัว Notebook ผมความจำตัวฮาร์ดดิสก์ มันใกล้จะเต็มเต็มทีแล้วผมไม่ได้ซื้อใหม่มานะไม่มีตังค์ <laughs> ก็เลยลองไล่เคลียร์ไฟล์ ออกนะคือจนสุดท้ายแบบโอ้มันไม่พอสักที ก็เลยแบบ ตัดสินใจ ลบเกมเกมหนึ่งทิ้งไปนะก็คือ Genshin Impact ก็ไม่ใช่หยอกหยอก คือตัดสินใจแบบ อย่าเรียกว่าลบเรียกว่าย้ายไฟล์เกมแล้วกันคือมันผมมีตัว SSD 2 ลูกนะ ก็เลยย้ายไฟล์เกมหนึ่งไปนะเกมอะไรนะ Stellar Solar นะพอดี พื้นที่เกมมันพอดีกับตัวฮาร์ดดิสก์อีกลูกหนึ่งนะก็เลยงั้นย้ายไปแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ที่ผม OBS ผมมันถอดอีเมลออกเฉยเลย งั้นเดี๋ยวเผื่อมีแชททักมาเดี๋ยวไม่เห็นแชทนะ แยกแบบนี้นะครับ เอ๊ะ modify หลายอย่างจังวะ โอเค น่าจะได้แล้ว โอเคขอไปเสียงเหมือนจะเป็นหวัดด้วย ก็ถึงริวเอ้ย ถึง ก็ เลยไง เป็นสิ่งที่รอคอยมานานมากเลยสำหรับเกมนี้ครับผมคือ อยากว่าอวยเลยก็อวยจริงผมอวยเกมนี้มาตั้งแต่แบบเปิดมาแรกๆเลยคือรู้สึกว่าโอ้เกมมันครบรสดีนะคือแบบ ทั้งระบบ combat gameplay โอ้ถ้าเรื่องกราฟิกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย Notebook ผมที่ปรับสุดไม่ได้นะนี่คือปรับแบบกลางๆถึงจะพอเล่นได้มีกระตุกด้วยนะคือแบบแต่ก็ตามสภาพนะไม่มีตังค์ถอยคอมใหม่ <laughs> ก็แบบ คือทางตัวเกมทางทีมพัฒนาเขาก็พยายามพัฒนาเกมนี้มันให้มันดีขึ้นในทุกๆด้านนะทั้งคุณภาพชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ขาดสิ่งเดียวเลยนี่ก็คือภาษาไทยนะที่เพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าจอนะคือแบบโอ้ผม ว้าวมาก คือผมชอบเนื้อเรื่อง แล้วก็อะไรหลายๆอย่างพวก setting ของเกมนี้แต่แบบโอ้โหภาษาอังกฤษของเกมนี้ค่อนข้างโหดนะคือแบบใช้ศัพท์ยากมากๆเลยคือช่วงแรกๆผมก็มีอะไรเล่นเนื้อเรื่องนะแต่แบบ รู้สึกว่ามันไม่ไหว มันใช้พลังงานเยอะมากคือแบบต้องมานั่งอ่านแปลทำความเข้าใจให้พอเดี๋ยว ต้องคอยพูดไลฟ์ไปด้วยเลย ก็เลยล้มเลิกไปแต่พอนี่มีภาษาไทยเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวผม กะมาแล้วว่าผมน่าจะต้อง อยากจะกลับมาไลฟ์เล่นเนื้อเรื่อง Wuthering Waves อีกรอบนะเดี๋ยวขอดูอีกทีนะพูดพร่ำทำเพลงสนานวันนี้ เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยสำหรับ แม่สาว Lynae ของเรานะนี่ สาวแก้วทรงเสน่ห์เต้ากดผิด ออกมานอกจอ ก็จะมาเปิดกาชากันนะครับผมคือจะเรียกว่าดี ตู้หน้า ก็เปิดเหมือนกันนะตัวตู้หน้านะแต่ เดี๋ยวขอแป๊บนึง โอ้อาวุธสวยดีนะ แต่ผมคงไม่เปิดนะ นี่อันนี้อะไร นี่ เดี๋ยวนะอันนี้อ๋อนี่มันอาวุธ เซตใหม่ใช่ไหม เปลี่ยนไงวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่อันนี้มันอาวุธของนี่ สั่งไปที ดูผิดตู้ตรงนี้ปะ ต้องตู้นี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันรีนั่นใหม่ปะ มันน่าจะนับเก่าปะ เนี่ยคราวที่แล้วผมเปิดไป เลยมากี่โลวะนี่เลยมา20โล คือเมื่อกี้ก็ก่อนจะมาเล่นผมก็แอบไปดู ช่อง YouTube ของเรา ยูทูบเบอร์เกมนี้แล้วก็แบบเปิดเขารีวิวกันว่า ตัวอาวุธปืนจริงๆไม่ต้องเปิดประจำตัวก็ได้นะเปิดก็ได้เปิดตู้ถาวรเอาก็ได้ผมก็เลยกายจะเปิดอาวุธตู้ถาวรเอานะให้น้อง Lynae ตัวปืน ใช่จริงด้วยตู้อาวุธถาวรผม ตอนแรกผมจะเปิดดาบใหญ่ ให้ชิสะแต่ คิดไปคิดมาไม่เอาแล้ว <laughs> จังหวะพอดีเลย อย่างเงี้ย นี่โอเค เนี่ยตอนแรกคือผมได้ หมดทุกอันเลยขาดแค่ดาบใหญ่แต่ไปแต่พอ วันนี้เปลี่ยนใจเลย ถามว่าพอไหมคงไม่พอมั้ง มาเปิดล้างเกลือก่อนไป โลที่30ครับตู้ถาวรอาวุธ นะ40ของไหม ไม่ของ เป็นไร เดี๋ยวค่อยสะสม นะ พูดไปพูดมาเริ่มเป็นหวัดจริงไหม ตู้กิจกรรมรอบที่แล้วใช่ไหม เกินมากี่โลวะ อ๋อ โอ้โหเจ็บปวด <laughs> คือตู้รอบที่แล้ว อ๋อผมเพิ่งระลึกชาติได้ ผม จะเรียกว่าไงดี จะเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวไหมก็
これが飾りとなるか武器となるか。
พูดยากคือตู้ที่แล้วมันเป็นตู้รีรันเนาะ
へへ。
แล้วแบบมันมีตัว
悩みがあるなら何でも聞くよ。
ที่ผมมีอยู่แล้วไงแต่คือมันมีตัว4ดาวใหม่ที่ผมอยากได้มากๆเลยแล้วแบบโอ้โห เปิดไป ไหนวะ95โลได้มั้ง แล้วก็ออกทองนะแต่หลุดเลท โอ้โหแล้วได้น้องมาแค่ตัวเดียวคิดดูเลยโอ้โหชีวิตใจร้ายมาก ไม่เป็นไรถือว่า ก็เลยชิวๆเลย กดผิดอีกแล้ว ไปกดเข้า BP รอบนี้ผมก็เลยแบบชิวๆเลยเพราะว่ามีการันตีนะผมไปหลุดแล้วหลุดได้ตัวที่แบบ คือตู้ถาวรเกมนี้คือแบบพูดตรงๆเลยคือเหลือใช้ได้แค่ตัวเดียวคือ ตัวเวอรีน่าที่แบบทุกวันนี้ยังใช้เล่นได้ดีอยู่นะ เนี่ย เปิดหลุด ได้แบบคาชโลนะแล้วเล่นก็เล่นยากนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เกินมาเท่าไหร่50โล เกิน51โล โอเคก็น่าจะเปิดต่ออีกไม่กี่โลนะครับผม เดี๋ยวน้องยูโฮผมนี่ ดาวเท่าไหร่
これが飾りとなるか武器となるか、
คือสี่ดาวหลังๆหลายเกมทำตัวสี่ดาวใหม่มาน้อยมาก
すべては私が決めますわ。
ชาติมันจะโผล่มาสักทีนะครับ ตัวอื่นนี่แบบโอ้เปิดจนโอ้ทะลุเลย
びっくりした？
เดี๋ยวนะ เนี่ยคาชโลผม ออกมาก็ไม่ได้เล่น โอเค มาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปโล6 61ลุย ม่วงเดียว แล้วม่วงเดียวไม่ใช่ม่วงหน้าตู้ด้วย โอ้โห
これが飾りとなるか武器となるか、
ดันจินอ่ะไหนดูหน่อย
すべては私が決めますわ。
ดันจินผมไม่ได้เล่น
戦いに夢中になりすぎると
อันนี้ก็ ครบแล้ว
手加減。
อ่ะ ทีโลกันประหยัด อันนี้เท่าไหร่ 62นะไป63 64 65ได้แค่นี้66หลังมานี่ลึกทุกตู้ ลึกทุกเพลง บอกเลย67ครับ68เอาไว้หน่อย66 69มันกดทีละโลทำไมวะเนี่ย69โลนะโอ้โหลินเน่มาที
群青、オレンジ、レモンイエロー、フレッシュグリーン。ね、次は何色かな？
สดใสตามสไตล์สาวแก้วนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะโดนไป69โลนะ มาเล่นใครบ้าง เดี๋ยวนะมาเล่นแคลต้าเหรอใช่ปะ ไม่รู้ว่าผมเดามั่ว ไม่รู้เซ็ตมั่ว เดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวเพิ่มอีกทีนะ
やりたいことありすぎてやばいかも。一つずつ片付けてこう。
โอเคก็ เรียบร้อยนะ เกือบ ลึกแล้วกันนะก็ตีไป70โลนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปปั้น น้องสาวแก้วของเราสายแว้นด้วย ชอบจริง รู้สึกเหมือน เจ้าของค่ายเกมนี้เป็นทาสแมวผมเห็นหลายๆอย่างมีแมวอยู่ในเกมเยอะมากนะผมก็ชอบเหมือนกันเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะเดี๋ยวผมน่าจะมาไลฟ์เล่นเนื้อเรื่อง แต่อาจจะเริ่มเนื้อเรื่องของเมืองใหม่ไปเลยนะ จริงมันมีเนื้อเรื่องค้างอยู่ของเมืองเก่าอยู่แต่ผม ไม่ได้เล่นต่อไงเพราะว่าพอเห็นข่าวว่าจะมีภาษาไทยผมก็เลยหยุดเล่นเลย <laughs> ค่อยรอภาษาไทยเข้าแล้วก็มาเล่นนะครับโอเคครับผมก็ไงฝากกดไลค์ติดตาม subscribe ช่องป๋าพาปล่อยจอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม